ครับสำหรับนักกีฬาที่ท่านใดที่จะเล่นสายพิเศษนะฮะตอนนี้เหลือเวลาอีก 5 นาทีนะจะปิดรับสมัครนะฮะลงมาเลยนะฮะ
ทุกคนตรงนี้มันต้องวิ่งอ้อมนี้แล้วไปต่อแถวตรงนู้นใช่ป่ะแต่ตรงนู้น มันกินปุ๊บ ยกปุ๊บยกเข้ากรรมการได้เลยตอนนี้ต้องวิ่ง
คือถ้าเริ่มการแข่งขันแล้วก็
แต่คิดว่าปลาฝูงนี้น่าใหญ่กว่าน่าจะทำงานง่ายกว่า
ไม่รับนะฮะ
เราวิ่งได้อยู่แล้ว ก็ลองวัดดวงดูฝั่งนู้นน่ะเสือสิงห์กระทิงแล้วทั้งนั้นเลยพวกมือปลารวมอีกเยอะ ลองดู โอ้โห วันนี้เอานี่โค้ชบอยนี่แชมป์คราวที่แล้วโอ้โหแชมป์เดอะล็อกวันนี้โค้ชบอยจะไล่แต่ขาขึ้นมาโอ้ไล่ขาขึ้นมาเลยโอ้ ไล่ขา
ครับกรรมการภาคสนามเรามีนะฮะกรรมการภาคสนามออกกินข้าวอยู่นะ
นี่แหละกรุงเทพพันกันตรงนี้แล้ววันนี้ปลารวมแมตช์ล้านนะครับงานแม่คำเชียงรายนะครับ40 นาทีแล้ววัดกันนะครับสมมติว่าเรามาอยู่ฝั่งนี้
ครับ ไม่ต้องแปะนะช่วยดูหน่อยนะครับท่านได้ปลาแล้ววิ่งมาเลย
ฝั่งนู้นคนเยอะ นะเดี๋ยวเรามาเล่นฝูงเล็กนะครับตรงนี้มันไม่ค่อยแน่น
นะครับ ขอแถวใกล้ๆนะขอแถวใกล้ ทางด้านหัวบ่อเข้าตามลูกศรนะฮะวิ่งไปตามลูกศรนะครับเข้าตามลูกศร
ไปรู้เปล่า
นะครับ เอาแล้วโปย้ายหมายแล้วโปดูหมายนะครับโปทับนะฮะ5 4 3 2 1เริ่มเลยนะทุกท่านโชคดี อ่ะเวลาต่อจากนี้ไปก็ นะครับ ก็เป็นกรรมการร่วมด้วยนะครับนะฮะของบ่อตกปลาแม่คำพี่วินัยนะครับนะฮะก็ นะครับฝึกกันไว้นะทุกที่นะครับนะผมยินดีนะครับนะให้ความสนับสนุนในเรื่องนี้อยู่แล้ว
ปลาหายหมดเลย
นะครับ วัดแล้วหัวบ่อใจเย็นเอาตัวนะตัวนะทีละตัวใจเย็นใจเย็นใจเย็นถูกต้องนะถูกต้องนะโอเคถูกต้องอ้าวส่งบัตรเลยรอด้วยนะเอาไปเกี่ยวไกด์นะเอาไปเกี่ยวไกด์ก่อนนะใจเย็นโอเคตัวแรกเอาวิ่งเลยวิ่ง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 สับสับสับ วิ่งวิ่งวิ่งนะใจเย็นทีละตัวนะ มารับนี้เดินหน้ามาเลยนะเดินหน้ามาเลย นะรอรับเอาไปเกี่ยวไกด์ก่อนเดี๋ยวเกี่ยวไกด์เดี๋ยวเกี่ยวขา ฟ้าปลดปล่อยนะขอบคุณนะขอบคุณนะครับโอเคนะตัวนี้ฟาวนะดูมาก่อนนะดูมาก่อนนะ
สายในสายในสายในเนอร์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 ยกสายเนอร์สายในเนอร์สายในเนอร์ยกสายในเนอร์ยกสายในเนอร์สายในตัวหน้าสายในตัวหน้าแม่งเข้าหน้าเข้าหน้า
เต็มเหนียวเลย ใจเย็น ข้างหลังเอ้าเดินได้เลยนี่เลยสวนมาเลยอย่าย้อนสอนอย่าย้อนสอนนะฮะย้อนสอนเดี๋ยวมันจะติดกันนะต่อแถวเลยวนออกมาเลยนะวนออกมาเลยครับโอ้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 เดี๋ยวโอ้ย้อนสอนนะฮะโอทับนะฮะ
ดีดีจับไว้จับ
ดูนะ20 นาทีแรกนี่นะฮะ
ขยับดิ
ติดถูกต้องเท่านั้นนะครับนะไปแล้วโอนะกลับแล้วนะ
พอดีรถ
วนเลยนะวนเลยนะไปเกี่ยวนะเอาติดถูกต้องเท่านั้นนะครับนะเดินหน้ามาเลยเดินหน้ามาเลย
จ้ะ
เดินหน้ามาเลยนะเดินหน้ามาเลย นะครับ เอามาใจเย็นทีละตัวเอาตัววิ่งดูด้วยวิ่งดูด้วยการลบหน่อยการลบหน่อยการอย่าขวางทางนะอย่าขามาขวางนะเดี๋ยวหักนะ การนะระวังนิดนึงการ เอาตัวนี้ฟ้าเอาบัตรคืนนะฟ้าเอาบัตรคืนนะโอเคนะขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณนักกีฬานะมีน้ำใจเป็นนักกีฬากันนะเร็ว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  นะครับ
ดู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 
วนเลยนะ
ดูดูดู
ด้านนู้นเลยนะครับ
ดูดูดู ไปไปไป
วนด้านนู้นเลยนะเอาต่อแถวเลยนะต่อแถวแถวเร็วแถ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 วหลังมานะใจเย็นนะอย่าไปขันจิ้มมาแล้วโปรแบงค์พุงกระเพื่อมเลยนะมาลุย นะฮะเพิ่งจะเห็นวันนี้นะฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
แถวถูกต้องนะแถวถูกต้องนะครับ
เฮ้ย ดูสิดูมันฟาวก็ดูสิ
นะ
ฮะให้วิ่งไงอะ
เร็ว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 นะเข้ามา นะตัวแรกนะ
ดูสิดู ไม่ฉีกอะ
จับให้ดีเช็คให้ดีเข้าสอนเลยนะเข้าสอนเลยนะ โอ้โหตัวสุดท้าย91มาเลยนะการหลบด้วยการดูซ้ายดูขวาสายตาต้องสอดส่องนะการนะไม่งั้นเดี๋ยวสะดุดกันล้มนะ นะครับ เร็ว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 นะเข้ามานะตัวแรกนะ ตามคิวนะตามคิว ทีมงานน้องก็ปุ้นมาเป็นตัวที่2แล้วนะเดี๋ยวรายงานให้นะครับนะครับ เอามาขอทางการระวังการระวังดูด้วยดูด้วยข้างหลังวิ่งมาดูด้วย ตาเบ็ดตาเบ็ดเกี่ยวหู เอามาหัวบ่อหัวบ่อยังไงหัวบ่อยังไง ทุกตัวลงหมดนะมีเวลาหมดนะทุกตัว บ่อป๋าเลิมนะหมายเลข21นะครับ กี่ตัว2ตัวผู้นำนะผู้นำนะบ่อป๋าเลิมนะครับ นี่น้องก็ปุ้นมาถึง
ไม่ไปเยี่ยมข้างนอกได้ไปเยี่ยมข้างนอกได้ไปเยี่ยมข้างนอกได้เขาบอกเยี่ยมข้างนอกได้
2ตัวไปแล้วมาเป็นตัวที่ 3 หมายเลข5ตาเบ็ดตาเบ็ดเกี่ยวหู พี่ฮอตนะบ่อตกปลามหาเทพนะต้องขอขอบคุณนะครับ วนเลยนะฮะวนเลยนะครับนะฮะ ตัวไหนฟาวบอกเลยนะฮะกรรมการปลดปลานะครับนะฮะ โอ้มาแล้วนี่นะครับนะฮะน้องข้าวปุ้น ตัวไหนฟาวบอกเลยนะฮะกรรมการปลดปลานะครับนะฮะ วันนี้รางวัลมี3รางวัลนะฮะ เอาแล้วโอ้โหมีแรงเชียร์นะมีแรงเชียร์แล้วมีสายเชียร์แล้ว
ฮะ
เร็วหาไม้หาหลุมเร็ว นะครับ ฝั่งซ้ายบอดนะ ต่อแถวนะครับ ขอพื้นที่เล่นต่อแถวนะครับ ก็ปุ้นใจเย็นนะเอาตัวไว้ก่อนเอาตัวไว้ก่อนนะเอาตัวไว้ก่อนนะ
ตรงตัวนะตรงตัว
มาแล้ว NS วิ่งมาเพียวเลยโอ้โห โอ้โห วิ่งมาเพียวเลย NS นะ อ้าวมาแล้ววิ่งดูด้วยนะวิ่งดูด้วยเอารอบัตรรอบัตร
แบงค์ดูให้ขาดนะเว้ยดูให้ขาดนะเว้ย
เอา จริงเลย
แบงค์ดูไม่ต้องจับนะสวิงมาทั้งสวิงเลย
ใจเย็นนะได้ตัวแล้วใจเย็น
หมปากพี่หมปากไป
ปล่อยดิปล่อยดิปล่อยดิ
ได้ตัวแล้วใจเย็นเอาค่อยๆนะหลังระวังเด็กเสิร์ฟระวังเดี๋ยวกิ้งระวังระวังเด็กเสิร์ฟเด็กๆสุภาพสตรีระวังนะเราวิ่งอยู่นะระวังระวัง วนเลยนะวนเลยนะเอาโปมาอีกหนึ่ง
42ตัวที่สอง
42ตัวที่สองโปครับ ด้านในด้านในนะวิ่งด้านในนะด้านในนะครับด้านในนะ นั่นเลยนะน้ำหนักนะน้ำหนักนะหลักร้อย
43ตัวที่สี่
43ตัวที่สี่43 ตัวที่สี่นะหมายเลข 43มาเป็นตัวที่สี่ผู้นำแล้วนะ
ล้าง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 
ผู้นำแล้วนะครับ เนอร์นะ ใครทำกุญแจรีโมทได้รีโมทกุญแจร่วงนะกุญแจหรือรีโมทก็ได้รวมกันนะ ทำร่วงนะมารับที่ทำร่วงนะมารับที่5มาเป็นตัวที่สี่55
เก็บแล้วนะเก็บแล้วนะเก็บนะโทษทีนะเก็บนะเก็บแล้วนะโดนใครโทษนะโดนใครโทษนะ
ผ่านนะพี่
16ตัวที่3
53ตัวที่สี่
53ตัวที่4ด้วยนะครับนะทุกตัวปลานะครับ หมายเลข43นะนำอยู่4ตัวปลาตามมา หมายเลข53 4ตัวปลา น้องล็อกก้น วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยอ๋อมาแล้วข้างหลังมาแล้วไอ้บ่อนิ่งแล้วหัวบ่อยังวัดกันอยู่นะนี่นะหัวบ่อยังวัดกันอยู่นะ
สายหย่อนเก็บเลย
วัดกันอยู่นะ ใจเย็นนะโอ้ย
เออ
นี่รถความหัวหน้างานน้องบอยนะผู้จัดการทีมนะ นะครับ ตัวที่อะไรเดี๋ยวมาดูกัน ถูกต้องนะครับ หมายเลข6ตัวที่3หมายเลข6ตัวที่3มาแล้วเข้ามาแล้วเล่นกันสนุกสนุกนะเรื่อยๆนะตอนนี้หัวบ่อนี่เยอะ ตัวที่5หมายเลข16นะเอาวิ่งเลยตัวที่5หมายเลข16มันไม่ยอมใจ ใจเย็นเอาได้ปลาไม่ได้กลับหานะ ครับวิ่งมาเลย
แบงค์ฝูงท้ายแบงค์มานี่ดิ แบงค์กินทิ้งพี่คุยแบงค์ท้ายบ่อดูดิท้ายบ่อฝูงใหญ่เปล่าท้ายบ่อท้ายบ่อฝูงนี่มัน
เล็กพี่ไกลเล็กไกล
ฮะ ไกลก็ไกลแต่กิน
ไม่กินพี่ไม่กินไม่มีใครมาแล้วพี่ไม่มีใครวิ่งครับบอก
ก็เอา ฮะ
ไม่มีใครวิ่งเลยครับบอกมีนี่นี่แล้วก็นี่ครับพี่ขวามือเนี่ย
ตัวที่6หมายเลข16ผู้นำ 7 4 4 ตัวเป้าโอ้โหคุณพี่
โอ้โหแม่งขึ้นว่ะฉีกไว้ฉีกไว้เนี่ยกินผมได้กิน ตีไม่ได้เสียเวลา
74ตัวที่5ใช่ไหม โอเคนะครับ
โอ้ for fuck's sake ถังมา
หมายเลข2หมายเลข16 5ตัวปลานะ
บอกแล้วผมเนี่ยมันนิ่งๆมันต้องกิน
แต่มัน
โอ้โห
อยู่นี่ขึ้นอยู่ เดี๋ยวพี่อย่าลืมเก็บข้าวด้วยนะพี่ ข้าวเหลืออยู่คนเดียว ผมพี่เก๋ก็เงียบเลย
อะไรสี่ตัวไอ้ห่าขึ้นน้ำสี่ตัวไม่ใช่ไม่ได้สักตัวสี่ตัวโอ้โหวัดอย่างใจเย็นนะมันขึ้นน้ำมาแล้วอ่ะ บ้าไปแล้วสี่ตัวไม่ได้สักตัว
แปลเอกสารนะทีมงานแปลเอกสารนะมันเป็นตัวที่7
เนี่ยดูดิตัวที่ห้าเนี่ย สวิงมาสวิงมาเลยใส่สวิงมาเลย ตัดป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 ลดปลดปลดปลดดิปลดดิ
ตัวที่อะไรนะ ตัวที่4นะ634ตัวที่4นะครับ
โปรทับ
โตทับ
42ตัวที่3
42ตัวที่3นะโปทับนะ ตอนนี้นะนักกีฬานะเริ่มคัดตัวกันแล้วนะครับ แล้วยังตามกันอยู่นะ หมดไปเลยนะทีละตัวนะนิ่งๆใจเย็น
หลุดกระจายเลย
3 4 นะ
หลุด 4ตัวบ้าไปแล้ว
มาแล้วช่วงนี้เริ่มถดถอยกันลงไปนะ โอ้โหแล้วหัวบ่อนี่ยังดังกันอยู่เลยนะครับ เยอะแล้วนะทีมงานไปเอกสารใช่นะอ้าวเข้าวนเลยนะห่างศอก
มา ข้ามมา
โอ้มาคู่กันนะ75ตัวที่5
นี่ครับ
16ตัวที่8
16ตัวที่8นะผู้นำนะ16ตัวที่8
42
42ตัวที่4โอ้ มาแล้วนะดูด้วยนะวิ่งมาดูด้วยนะปลายคันนะดูปลายคันกันด้วยนะครับ
หลังหลังหลังนะหลังนะ
อ่ะ เอามาแล้วนะแถวเลยนะครับนะ อ้าวทางด้านท้ายบ่อนิ่งแล้วปลาเริ่มหมดฝูงนะฮะเงียบกริบเงียบกริบ นะหัวบ่อนี่นัวกันตลอดเลยนะโอ้ทับอัดแล้วนะโปทับ มาแล้วดู81ตัวที่6
425
42ที่5นะไล่ขึ้นมาแล้วนะโปทับ เอาดูด้วยการระวังการวิ่งออกมาระวังนะ นิ่งๆเลยนะครับ ตัวที่6อ้าวขอทางมาแล้วโอ้โหมาแล้วใจเย็นเอาลงหน่อยเร็วลงหน่อย ขอทางเลยนะสุภาพสตรีระวังนะ6 นาที 6 นาที 6 นาทีโปทับอัดแล้ว โปทับอัดแล้วนะ6 นาทีนะมีผลนะ หมายเลข5ตัวไหน หมายเลข5มาเป็นตัวที่8แล้ว74ตัวที่7ไล่ขึ้นมาแล้วนะฮะ
ปล่อยเลยพี่ แบงค์มาสวิง
ตัวที่ไหนตัวที่6โอ้ทับมาเป็นตัวที่6 5 นาที ผู้นำ9ตัวปลานะเอาการระวังหน่อยเร็ววิ่งมาแล้วระวังระวังวิ่งมาแล้ว นะครับวิ่งมาแล้วนะเหลือเวลาไม่มากนะ ขอบพระคุณนะเข้ามารับชมนะ80 user นะตอนนี้77 user นะฝากไลค์ฝากแชร์กันนะ หมายอันดับที่3นะ8ตัวปลานะ หมายเลข81นะ
3จะ8ได้ไงพี่ ที่3อะไร3ไม่ใช่8ตัว ที่3ไม่8ตัวที่3 7ไม่ใช่เหรอ ไม่ที่3กี่ตัว
ตัวที่9ผู้นำนะผู้นำตัวที่9นะ4 นาที เอาเลยนะเอาตัวนะ เดี๋ยวรอสักครู่นะเอาวนขึ้นเลย
แม่
เดี๋ยวรอสักครู่นะเอาวนขึ้นเลย
พี่ตอนที่
อย่าเพิ่งไล่นะเดี๋ยวหมดเวลาไล่ทีเดียวเลยนะจดไว้ก่อนนะ ครับช่วงนี้ปลาไล่ที่กันอยู่นะจะชิงดำกันหรือเปล่าเอารับบัตรนะรับบัตรวนมาเลยนะวนมารับบัตรใกล้ๆเลยโอเค
ที่มาเลยที่มาที่มานะ
เร็ว ครับอย่าเพิ่งไล่นะเดี๋ยววนเลยนะครับรอเลยละ
มาตัวเดียวตัวเดียวชนะเลยเว้ย
ผู้นำนะอัดอยู่ด้วยนะผู้นำ9ตัวปลาอัด
โอ้โหโดนนิ้ว
ที่2หมายเลข5นะ
ไม่ฉีกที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 ่ตัวเดียวตัวเดียว
ครับ
ฉีกที่ทีเดียวเดียวลบลบลบ
นาทีนะขายบ่อนี่นิ่งแล้ว2 นาที ผู้นำนะเดี๋ยว
ไปไหนหมดไปไหนหมด
ตัวที่10หมายเลข16นะตัวที่10แปลเอกสารนะทีมงานแปลเอกสารนะตัวที่10ผู้นำนะ ไม่ถึง2 นาทีแล้วเร็ว ตัวที่อะไรโอ้ดำๆเลยนะ เร็ว นะไม่ถึง2 นาที โอ้ทับ โปทับนะจากไทยมันตานะโปทับนะดำแล้ว
ถอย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 มันอยู่นะถอย
โปทับนะ จากไทยมันตานะเร็ว เร็วไม่ถึง2 นาทีนะ ครับไม่ถึง2 นาทีแล้วเร็วอ้าวด้านท้ายบอลมาแล้ว2ตัวปลา เร็ว นะตอนนี้ทีมที่2ยังอยู่1 นาที1 นาที1 นาทีแล้วเร็ว เร็ว เร็ว1 นาที มีผลนะที่2นะที่1นี่นำเร็วไปแล้วนะที่2นะเดี๋ยวเรามาไล่กันนะที่2นะ นะครับ นะครับที่สองนะใจเย็นนะเอา30 วิการนะลงหน่อยเร็วข้างหลัง ข้างหลังลงหน่อยเร็วการนะ9 8 7 6 5 4 3 2 1โอเคทันนะตัวนี้ทันนะตัวนี้ทันนะ เอามาแล้วนะทันนะตัวสุดท้ายทันนะโอ้โห สับกันลืมเบรกเลย
ไปเสียเวลา
มีผลเลยนะเดี๋ยวรายงานให้นะครับนะสักครู่นะครับ
ตรงนั้นเยอะมากเลยตรงฝูงไม่กิน
โอ้โหสับมาแน่นอนนะ
วางแผนผิดแล้วก็หลุด
แม่
3-4 ตัว
30 วินาทีสุดท้ายนะ
โอ้โห ประมาณ5 ที 10 นาทีสุดท้ายนี่ไล่ขึ้นมา 5-6ตัว
ครับ นะเดี๋ยวไล่นะครับนะ
ไล่ขึ้นมาจะติดน่าจะ1 ใน 5โอ้วางแผนผิดฝูงเนี่ยท้ายบ่อมันน้อยแต่มันไม่อยู่มันหนีมันรวมฝูงใหญ่นะพลาดที่หนึ่งยอมรับเขาตกเปิดสบายตรงนู้นฝูงใหญ่
30 นาทีสุดท้าย
เกือบไปแล้ว8 ตัวโชคดียังได้8 ตัวนะทุกคน โอเคครับเราก็อยู่กับแชมป์ปลารวมนะครับปลารวมแม่คำนะครับ10 ตัว ยอมรับสุดยอดนะครับมีเทคนิคอะไรครับว่าโอ้โหไปตกไหนผมไม่เจอเลยผมวิ่งไปท้ายบ่อนะ
เอ
ยิบอยู่ตรงไหนครับ
อตกนี่บ่อยครับตกที่ดอนี่บ่อยตกตลอดครับก็เลยพอรู้อยู่ครับ
อ๋อ แล้วอยู่ที่เดียว อยู่หน้าซุ้มเลย
อยู่ที่เดียวอยู่หน้าซุ้มอย่างเดียว
10 ตัวมีพลาดไหมครับ
ครับผม พลาดตัวเดียว
พลาดตัวเดียวครับนะเป็นธรรมดานะครับปลารวมห้ามพลาดผมพลาด4ตัวนะเป็นธรรมดานะถ้าเกิดว่าพลาด มันก็โอกาสชนะน้อยมากต้องอย่างเงี้ยวันไหนที่จะได้ที่หนึ่งนะคือจากประสบการณ์เล่นปลารวมนะถ้าจะได้ที่หนึ่งพลาดไม่เกิน2 ครั้ง พลาดได้อย่างดีครั้งเดียวถ้าจะเอาที่หนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาหลุดเกี่ยวนอกปากอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมพลาด4 ครั้งที่พลาดเดียวนะฉะนั้นสมควรได้หนึ่งสุดยอดมากพี่10 ตัวโอ้โห
ครับ
แต่ที่มาคุยกับพี่คิดไม่ใช่เรื่องเดียวเรามีเรื่องที่ โดนลวงไปเคยเจอปลาจีน50 โล เคยได้ปลาจีนใหญ่สิกิโลที่ไปตกกัน
38ครับ
38เอ้ย50มาจากไหนใครบอก50ไอ้ตากล้องเนี่ยบอก50นะ นี่ไปโม้ทั้งบ่อเลยนะว่า ไปตกปลา50 โลตกลงตากล้อง มั่วใช่ไหมเนี่ย50 โลหรือได้ยินจากใครมาที
ครับมีพี่มีใหญ่กว่า
มีคนเคยได้ 50โลครับ
อ๋อมีคน
ครับประวัติมันมี
เคย 50 โลแต่
ครับ
ครับ
ตัวที่จะได้ใหญ่สุด30 โล
38โล
อ๋อ38 โลคือไอตัวที่นอนถ่ายรูปก็คือเป็นปลาจีนเก่าแก่เป็นอ่างที่เก่าแก่เดี๋ยวก็จะตามมือปลารวมแม่คำไปนะครับว่าเราจะได้ไหมแต่ว่าเขาบอกว่ายากมาก
ยากครับยาก
ยากถึงยากมาก
ยาก
ปีนี้ยังไม่เห็นหน้า
ยังไม่มีใครได้ แต่ปลาเยอะครับปลาเยอะ
จะได้ไม่ได้ จะได้ไม่ได้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีคลิปก็คือไม่ได้แล้วถ้าไม่มีคลิปมันก็คงได้โอเคแล้วเจอกันที่ อ่างเก็บน้ำที่เชียงรายนะ
อ่างแม่มอนครับ
อ่างแม่หมอนที่เชียงรายโอเคแล้วนี่ยินดีกับ ยิบด้วยที่ได้ปลารวมแมตช์ล้านนะครับที่บ่อแม่คำเชียงรายสุดยอดโอเคเราเจอกันนะครับติดตามกันปลาจีน
ครับ
ทุกคนดูปลาเล่งนี่